แต่รุ่นศสนาระกาและสาบัพระมหากั์ไว้เป็นอันเดาดโดยเฉพาอย่างยิ่ในฐานะพระิุโสาในะศาสนาได้ศึกษาเล่าเรียนเกียกปฏิบัติศาสนทั้งส่วนที่เป็นทารภาคลาและภาคตะวันออกน เพื่อให้สมชีพสมควรย่างที่ยตจากธรรมัหรือลึกถึงพระหากรุณาธิบุรุษของระบาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงพระกราต่อวาทรงบนวตราจารย์มาโดยตลองเป็นต้นว่าเมื่อสถานสมณะจะเริ faluwaza pan na angolo wang sọ sọ faluwaza pan tó ní afutali akulu miwango isoro miwango twenty one faluwaza pan tó ní nine one.